และนี่คือ Demon Child นะครับทุกคนหรือว่าเด็กปีศาจนะครับเกมนี้ไปเจอมาใน itch นะครับเท่าที่อ่านคอนเซปต์ดูน่าสนใจ พูดถึงเราที่เหมือนกับต้องพยายามเตรียมขนมนะครับให้กับเด็กคนนี้ ซึ่งปัญหาคือเขาบอกว่าเนี่ยอาจจะเป็นลูกเรา หรืออาจจะไม่ใช่ลูกเราก็ได้ใช่ครับสวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับและนี่คือ Demon Child ครับโอเค ลองเล่นดูครับ
ฉันเห็นเธอนะ
เท่าที่ผมศึกษาคือบอกว่าเราจะต้องทำการเตรียมขนมให้กับเด็กนะครับซึ่งเราใช้ WSD ในการ control กด E ในการหยิบขนมปัง มาวางใช่ไหม มึงพูดอะไรนะเมื่อกี้ที่ฟังไม่ชัดคือถ้าเกิดโดนน้ำตาตายเหรอ โอเคครับคือด้วยความที่ผมไม่รู้ว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับคืออ่านคอนเซปต์แล้วก็เข้าแบบเวียดงงๆเลยครับเอ๊สังเกตเห็นนะครับผมเหมือนตรงนี้จะมีกระปุกเยลลี่นะครับผมแล้วก็บอกว่าให้ avoid นะครับผมหรือว่าหลบดวงตามันครับที่เป็นสีเหลืองอย่าให้เด็กเห็นมั้งครับเราต้องทำการเอาขนมปังมาบังหรือเปล่าครับเอาขนมปังมาบังน้ำตาอย่างเงี้ยเหรอแบบนี้ใช่ไหม อ๋อเข้าใจแล้วครับเราต้องบังแบบนี้ก่อนแล้วก็หยิบอันนี้มาเป็นแบบนี้โอเคแล้วก็เอาเยลลี่วางใช่ไหม ตรงจานเป็นแบบนี้แล้วก็ตามด้วยขนมปังใช่ป่ะและเด็กคนนี้ก็จะมีความสุข โอเค งงนิดหน่อยแต่ไม่เข้าใจมากๆโอเคถ้าก่อนถ้าเด็กมันจะมาปุ๊บใช่ไหมถ้าเราหลบอยู่หลังขนมปังผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับมันขึ้นมาปุ๊บก็จะมองไม่เห็นใช่ไหม โอเคครับเท่ากับว่าเราต้องเอา peanut butter นะครับตรงนี้ไปเนยถั่วกับเยลลี่นะครับน่าจะเป็นแยมนะครับไปวางบนขนมปังพยายามดูว่าเด็กอยู่ตรงไหนแล้วก็พยายามหลบให้พ้น ฮะโอเคต่อไปขาดเยลลี่ลบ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 โอเคโอเคแล้วก็ขาดขนมปังอีกแผ่นหนึ่งนะครับน่าจะพอได้ละตรงนี้ครบถ้วนโอเค ต่อไปครับแล้วแต่สูตรนะครับที่จะวางขนมปัง2แผ่นกับเยลลี่อีกเหมือนกันนะครับเอ๊ะมันก็สูตรเดิมนี่หว่าแล้วคือยังไงกันแน่เรามาสังเกตเห็นนะครับตรงนี้มันมียากระปุกนึงนะครับที่เขียนว่า pain pill นะครับหรือว่ายาเจ็บปวดไม่ใช่ painkiller นะครับแต่เป็น pain pill เลย ไม่แน่ใจว่าคืออะไรครับหรือว่าต้องแอบเอายาในยัดให้เด็กอย่างนั้นเหรอนะครับถ้าเกิดผมเอายา pain pill มาวาง อ๋อ เอ๊ เข้าใจว่าเป็นเด็กปีศาจนะครับ แต่คือยังไงกันแน่ผมแอบใส่ยาเข้าไปนะครับ แล้วเด็กมันจะเป็นยังไงแอบเอา pain pill ยัดเข้าไปนะครับต้องการ pain pill 5 เม็ดผสมกับเยลลี่ โอ้ ตาเริ่มเป็นสีแล้วครับน่ารักดีถ้าเกิดอย่างนั้นผมเอาเขาเรียกว่าขนมปังมาวางเป็นกำแพงดีกว่าครับ อย่างน้อยเนี่ยผมก็จะมีที่เดินนะครับของตัวเองเป็นกำแพงที่แบบไม่สามารถเจาะเข้ามาได้ ตามด้วย pain pill 1โอเค แอบหน้าขนลุกนะครับแต่ว่าไม่ค่อยเข้าใจมากๆเลย ตามด้วย pain pill เม็ดที่2 เหมือนกับเอายานอนหลับเหรอครับยาแก้ปวดไปให้กิน5เม็ดอย่างเงี้ยเด็กจะตายก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่สิ่งที่งงกว่าก็คือแล้ว ทำไมเราถึงเป็นคนตัวเล็กๆบนโต๊ะล่ะครับโอเค เม็ดที่5วาง จบไหมโอเคครับเยลลี่5ยา5ถ้างั้นเป็นไปได้ว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับเหมือนเราเข้ามาในบ้านของยักษ์เหมือนกับพวกเกมแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อะไรพวกนี้ปะครับเพียงแต่ว่าไม่ใช่แบบ ยักษ์ตายายอะไรพวกนี้แต่เป็นยักษ์เด็ก เราก็เลยต้องมาทำขนมให้เขากินอย่างนั้นเหรอครับก็เลยกลายเป็นเด็กปีศาจ ถึงมันจะดูไม่เหมือนยักษ์ก็ตามนะครับเหมือนเป็นเด็กปีศาจจริงๆก็ตามแต่ก็โอเคและอะไรคือ mother เราเป็นแม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่โอเคถ้าอย่างนั้นตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับมันจะมี pain pill นะครับหรือว่ายาเจ็บปวดตรงนี้มีเยลลี่อยู่ตรงนี้แล้วก็มี sleepy pill นะครับยานอนหลับแล้วก็ peanut butter นะครับหรือว่าเนยถั่วอยู่ซึ่งต้องการนะครับผมเยลลี่6เนยถั่ว6แล้วก็ยาอีกอย่างละ6ขนมปัง2เพราะฉะนั้นคิดว่าตอนนี้ต้องทำกำแพงขนมปังขึ้นมาก่อนนะครับไม่งั้นเดินลำบากแน่นอนไอเด็กนี่มันเริ่ม มีลักษณะการเดินที่เริ่มบัดซบขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอเคครับตอนนี้กำแพงขนมปังครบถ้วนครับสิ่งที่เราต้องการคือเยลลี่จำนวน6นะครับ ซึ่งปัญหาคือเยลลี่นับไป1 2 3 4 5 6ตามด้วย peanut butter 6ตามด้วยยาอีกอย่างละ6นะครับ pain pill นับ5 pain pill นับ6โอเค ยังขาด sleepy pill ยานอนหลับอยู่นิดนึงตรงโน้นนะครับอยากได้กำแพงขนมปังมากันเพิ่มเติมจังมันจะเสี่ยงมากเลยนะยานอนหลับนับ6อ่ะ ตายไหม เช้าวันใหม่ก็มาถึงนะครับกลายเป็นเด็กธรรมดาใช่ไหมเอ๊ะแป๊บนึงนะอะไรเนี่ยขนมปังขนมปัง บวกเด็กเท่ากับ happy What the hell กินเด็กเหรอใคร happy อะรอบนี้ ขนมปัง แต่มันดูเป็นวันใหม่ที่ปกติดีบวกเด็ก บวกเด็ก กูอ่านอยู่ใช่ไหมเนี่ยคืออะไรอ่ะวันใหม่มาถึงดวงอาทิตย์ขึ้นฟ้าคุณแม่ไม่มีหน้า แล้วคือไงอ่ะ มึงจะจบอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ยอ๋อมีฉากจบลับอยู่นะครับอันนี้เพิ่งจะมาเห็นนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดอยากได้ฉากจบที่มันดีกว่าแบบคุณแม่แบบรอดตายถึงเช้าวันใหม่นะครับในวันที่เราต้องทำแซนด์วิชเด็กนะครับไม่ต้องทำนะครับรอ 20-30 วินะครับแล้วฉากจบที่ดีกว่ามันจะโชว์ขึ้นมา อ๋อ แล้วคือต้องเล่นใหม่เหรอ แล้วมาถึงด่านตรงนี้เขาบอกว่าให้รอคอยเฉยๆประมาณ 20-30 วิมันจะมีฉากจบที่ดีกว่านี้นะครับลองดูระหว่างแล้วก็เดินย่ำยีเด็กหัวทองน่าจะเป็นเด็กคนเดียวกันละมั้งครับเราสามารถทำให้ไอ้เจ้าเด็กปีศาจนะครับผมหดกลับมาเป็นเด็กร่างกายธรรมดาได้โอเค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 ไปครับรอแป๊บหนึ่งครับยืนอยู่เฉยๆประมาณ30 วิครับ นี่ละมั้งฉากจบที่ดีกว่า เราไม่ได้เอาเด็กไปทำแซนด์วิชแต่อุ้มเด็ก และนี่คือ ดีกว่าแล้วเหรอ โอเคครับ ก็ถึงมันจะว่างเปล่าก็เล่นมาจนจบนะครับ และนี่คือ Evil Child นะครับทุกคน <laughs> ถามว่ารู้สึกเสียเวลาไหมก็นิดหน่อยนะครับ ก็ในแง่ gameplay ก็ดี ในแง่ตอนจบก็ดี ก็ดีที่หมายความว่าดูจบแล้วชอบกันอย่าลืมกดไลค์นะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไม่รู้ว่าครับจะพูดอะไรดี สวัสดีครับผม